สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการทนายหน้าใสครับ ทนายรุ่นใหม่รองภัยสังคมครับ ทางช่อง Komchadluek tv นะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลาบ่าย2โมงถึงบ่าย3โมงนะครับ
ครับ นะ
กับผมครับอาจารย์ไมค์สิงห์พลพลสิงห์ครับ
ผมอาจารย์พีทพิรพัฒน์ฝอยทองครับ
กิฟสิริยาดาจำเจริญค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจเนี่ยครบสาระครบครันเหมือนเดิมครับ แล้วก็ในช่วงที่ 2 เหมือนเดิมครับ เราก็จะมาตอบปัญหาข้อกฎหมายทางที่ท่านผู้ชมนั้นอาจจะยังไม่มีปัญหานะจะปรึกษาเราไว้ก่อน
ครับ
ค่ะ
ก็ได้นะครับเป็นการดีที่รู้ข้อกฎหมายไว้ก่อน
ใช่ ครับ
ก่อนที่จะมีปัญหาข้อกฎหมายนะครับเดี๋ยวน้องกิฟย้ำเบอร์โทรศัพท์ให้ท่านผู้ชมนิดหนึ่งเวลาในช่วงเบรกที่2เนี่ยจะได้โทรมาตั้งแต่เนิ่นๆครับ
ค่ะ ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 023383837ถึง9ค่ะ
นะครับอันนี้ก็โทรมาเวลาประมาณ 14:30 น.
ใช่
ค่ะ
นะครับ
แล้วในช่องที่2อาจารย์พีทมีตรงไหนอีกบ้าง
ครับหรือท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปที่ Facebook นะครับแล้วก็ search คำว่าทนายหน้าใสนะครับก็จะสามารถเจอพบกับแฟนเพจของรายการเรานะครับก็ไปทิ้งคำถามเอาไว้ได้นะครับบางคนก็อาจจะทิ้งไว้ในตัว inbox บางคนก็ไปโพสต์ไว้หน้า wall เลยอะไรเงี้ยเราก็เข้าไป
ครับ
ค่ะ
ตอบให้นะครับ
เราก็จะรีบตอบทาง Facebook ให้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเกิดโพสต์เข้ามาในช่วงเวลารายการเลยอาจจะตอบให้ได้ทันทีเลยก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวที่จะมาวิเคราะห์ข้อกฎหมายหลายประเด็นเลยนะครับประเด็นแรกก็คือเพิ่งสดๆร้อนๆเลยครับหลังจากที่มีการเลือกตั้งผู้
ครับ ครับ
ผู้ราชการ
ว่าราชการกทม
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีประเด็นเกี่ยวข้อกฎหมายหลายประเด็นเลยนะครับประเด็นที่2ครับก็มีการประชุมภาคีการค้าสัตว์ป่าและ
ครับ
พืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับแล้วก็อันที่3คือมีคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายได้เสนอให้ออกกฎหมายป้องกันการทารุณกรรมสัตว์
ครับ
และก็ประเด็นสุดท้ายก็เป็นประเด็นต่างประเทศตามที่อาจารย์พีทเนี่ยจะคัดสรรทั้งเรื่องที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
ครับ ครับ อ่า อ่า ครับ
แล้วก็สนุกสนานเล็กๆน้อยๆเนี่ยมา
ครับมานะ
อันนี้ก็คือหนุ่มอเมริกันเนี่ยฟ้องแฟนสาวขโมยตืดๆครับเดี๋ยวมาดูว่าขโมยอะไรกัน
ฮะ <laughs> ครับ
นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์พีทมาเล่ากันก็เอาประเด็นแรกก่อนเลยแล้วกันนะ
โอเค
ค่ะ
ครับวันนี้ก็คือเกี่ยวกับของ ควันหลงแล้วกันครับหลังที่ปิดหีบเลือกตั้ง
ค่ะ
ครับ
ผู้ว่าราชการ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้
เป็นเลือกตั้งกันมาไหมอาจารย์ไหมเมื่อวาน
ผมเลือกครับผมไม่ใช่คนกรุงเทพนะครับแต่ผมรักกรุงเทพและมีบ้านอยู่กรุงเทพจึงมีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าครั้งนี้ด้วย
อ่า เอาเหรอครับ <laughs> เออ ครับอาจารย์มายังไม่
ครับ
ไปเลือกทันไหมอาจารย์มาเมื่อวาน
เลือกทันครับ
ฝนตกรถติดไหมครับ
ผมปรากฏว่าพอฝน
อ่าฮะ
พอฝนตอนแรกตอนเช้าผมไปไม่ทันเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยฝนตกหนักครับ
ครับ ครับ
ผมไปช่วงบ่ายเนี่ยฝนหยุดตกพอดีนะครับแต่ช่วงที่ไปเนี่ยปรากฏว่า
อ๋อครับ ครับ
น้ำท่วมครับ
เอาเหรอครับ
ครับจึงว่าคงจะถ่ายรูปขึ้นเฟซแล้วก็วอนผู้ว่าช่วยดูแลด้วยนะครับ
อ๋อ อ๋อแต่เขตอาจารย์ไมค์ผมเห็นในข่าวว่าเขตอาจารย์ไมค์นี้คนมาเลือกตั้งอันดับหนึ่งของกรุงเทพนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ประมาณ170กว่าๆเลยครับก็คือผมอยู่ที่เขตทวีวัฒนานั่นเอง
ก็คือ แต่อาจารย์ไมค์ไม่เสียวไส้เท่ากับน้องกิฟน้องกิฟเมื่อวานได้ข่าวว่าไปเลือกตั้งเนี่ยเหลือเวลานี้
นะครับ
นิดกระชั้นชิดเลยไหมครับ
ใช่ค่ะเขาประกาศเหลือแค่1 นาที
เหลือแค่1 นาทีครับไป
ครับ
ถึงก่อนหีบปิด
เข้าคูหาก่อนค่ะ
<laughs> โชคดีมาก
แต่เมื่อวานเนี่ยมีหลายคนนะเพราะเมื่อวานเพื่อนผมเนี่ยหลายคนก็ไปปิดหีบไปแล้ว5 นาที3 นาทีคือซึ่งเขาไม่อรุ่มอร่วยนะเพราะอันนี้ไม่ได้เพราะมันถือว่าผิดกฎหมาย
ค่ะ
ใช่เพราะตามกฎหมายนี่เวลา
ใช่ค่ะ
ครับ
15 นาฬิกาปุ๊บปิดหีบ
ต้องปิด
แต่
ทันที
ทันทีค่ะ
ผมว่าบางทีประชาสัมพันธ์น้อยไปนะเรื่อง15 นาฬิกาหลายคนเมื่อวานผมถามเพื่อนเอาทำไมไม่ไปก็บอกเข้าใจว่าเหมือนเวลาราชการเลิก
ครับ
ใช
ครับ16 นาฬิกาครับหลายคน
่
ครับ
ก็เลยผิดพลาดกันตรงนี้หลายคน
ก็ดีพอดีว่ามีครั้งหนึ่งที่ลงคะแนนเสียงประชามติอ่ะครั้ง
ครับ
ค่ะ
นั้นให้ 16 นาฬิกาคนก็เลยจะสับสนกันได้บ้างนะครับแต่พอดีว่าตรงนี้เนี่ยเป็นข้อกฎหมายที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นเลยและผู้บริหารท้องถิ่นที่บอกว่า 8 โมงเช้าถึงบ่าย
ครับ ใช่ผมว่าตรงนี้มัน ครับ อืมครับ
3 โมงเย็นแค่นั้นเอง
จริงๆนะผมว่าบางทีก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องเวลานะเพราะว่าเมื่อวานอย่างเงี้ยวันอาทิตย์เนี่ยหลายคนก็ตื่นสาย
นะครับ ครับ
แล้วพอตื่นออกมาเมื่อวานปัญหาสำคัญคือรถติด
รถติดฝนตกหนัก
ค่ะฝนตกด้วย
ฝนตกรถติดเมื่อวาน
ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าไม่อย่างนั้นเมื่อวานในกรุงเทพนี่อาจจะมีคนมาเลือกตั้งสถิติเยอะกว่านี้นะครับอันนี้นี่เลยก็เลยผิดเป้าไปนิดหน่อย
ครับ แต่ในครั้งนี้ก็น่ายินดีน่าชื่นใจนะครับอาจารย์พีทเพราะว่าก็มาเลือกตั้งถึงร้อยละ
ครับ ใช่ใช่ครับ
63.93% ก็ถือว่าเยอะมาก
เยอะนะ
ค่ะ
เยอะนะครับ
นะครับก็ ใครได้อันดับที่เท่าไหร่คงจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า
เป็น ครับ ครับ
อันดับที่1ก็คือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนั่นเองนะครับก็ได้
ครับ
ค่ะ
ไปประมาณ 1.2 ล้านนะครับรองลงมาก็พลตำรวจเอกพงศพัฒน์คงเจริญก็ประมาณล้าน
ครับ
กว่าๆนิดนะครับ
ค่ะ
โอเค
คราวนี้เราก็มามุ่งเน้นที่ประเด็นข่าวเลยแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง
ครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมทราบมานะอาจารย์มายจริงๆในช่วงปีนี้เนี่ยหลายท้องถิ่นนะครับในอบต.เองหรือ
นะครับ
เทศบาลต่างๆเองก็มีการครบวาระ
อบจ.ด้วย
ครับครบวาระจำนวนมากนะครับหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งเหมือนกันกับกรุงเทพมหานครนะครับทีนี้ก็เลยอยากให้อาจารย์มายเนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วก็มีการกระทำความผิดกฎหมายผมก็โอเคอาจารย์มายเผื่อจะได้เตือนไว้ว่าทางต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเกิดเหตุอย่างเงี้ยคุณก็อย่าไปทำนะ
ใช่ ครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็มีประเด็นที่เป็นควันหลงแล้วกันครับที่กระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งก็อย่างเช่นมีการฉีกบัตรเลือกตั้งนะครับก็จะมีด้วยกัน
นะครับ
ค่ะ
อยู่2รายนะครับก็คือมีนายสมเดชเทียนสุวรรณนะครับกับกรณีของนางสาว
ครับ
ประณีต
ประณีต
ค่ะ
นะครับ
นะครับวัชรินทร์นะครับในกรณีของกรณีแรกของนายสมเด็จเทียนสุวรรณเนี่ยก็ได้ฉีกบัตรเลือกตั้งนะครับก็ปรากฏว่าตรงนี้ก็มีโทษตามกฎหมายนั่นเองนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ก็ตามพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นปี
ครับ
2545 เนี่ยที่แก้ไขปี
ครับ
2554 เนี่ย
ครับ
นะครับก็บอกว่าเป็นความผิดตามมาตรา 123 มันเองก็คือผู้ใดจงใจกระทำด้วยประการใดๆให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหายระวางโทษจำคุกไม่เกิน
ครับ
1 ปีนะครับ
ครับ
หรือปรับไม่เกินขอโทษทีและปรับไม่เกิน 20,000 บาทและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง 5 ปีนั่นเอง
อือหือโทษแรงนะครับจริงๆอันนี้ก็คือเป็นกระแสมาตั้งแต่ตอนครั้งหนึ่งใช่ไหมอาจารย์หมายจำได้ไหมที่ว่ามีการ
นะครับ ใช่ ครับ
บอกว่ารณรงค์ว่าโอเคเป็นอารยะขัดขืนอะไรตอนนั้นนะครับแต่
ใช่นะครับ
ค่ะ
จริงๆจริงๆอันนี้ผิดกฎหมายนะ
ผิดกฎหมายเอง
จริงๆเพราะว่าสมัยก่อนโอเคมันอาจจะไม่มีช่องให้เลือกว่า no vote หรืออะไรอย่างนี้จริงๆปัจจุบันเนี่ยคุณไปใช้สิทธิ์แล้วถ้าคุณไม่ประสงค์ลงคะแนนให้
ครับ
ก็มีช่องข้างล่าง
ใครเนี่ย ก็มีช่องให้คุณเลือกได้
ใช่
ค่ะ
นะครับก็คือ
นะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นความผิดตามกฎหมายอาญาก็ต้องเป็นการทำโดยจงใจหรือมีการ
อ่า
ค่ะ
เจตนานั่นเอง
ครับ
นะครับก็ต้องดูว่ามีเจตนาที่จะทำลายบัตรหรือทำให้บัตรเลือกตั้งนั้นชำรุดเสียหายหรือไม่
ครับ
ถ้าเกิดมีการสอบปากคำแล้วเป็นคนปกติไม่ได้มีสติฟั่นเฟือนไม่สมประกอบแต่ประการใด
ครับ ครับ
ค่ะ
แบบนี้ผิดตรงนี้แน่ก่อนก็คือจำคุกไม่เกิน1ปีและปรับไม่เกิน
อืม
20,000 บาทถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้ง5ปี
ครับ ครับ
นะครับ
แต่ถ้าเป็นกรณีที่ว่าโอเคเราเอาบัตรมาแล้วประเกินปากกาคมไปหน่อยเขียนแล้วทะลุฉีกบัตรลงไปอย่างนี้อันนี้ผิดไหมอาจารย์หมาย
อันนั้นก็คือขาดเจตนานั่นเอง
ขาดเจตนา
ค่ะ
ขาดเจตนานะครับแต่ปรากฏว่าของกรณีที่2ที่เป็นนางสาวประณีตวัชรินทร์เนี่ย
นะฮะ นะครับ
ค่ะ
ก็มีอีกอันนึงเหตุที่เขาได้ไปฉีกบัตรเนี่ยเกิดจากการที่
ครับ
เขาตอนแรกเขาอ้างว่านะว่าเขาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
จำเบอร์ไม่ได้
ค่ะ
ว่าสมาชิกท่านใดผู้ว่าท่านใดว่าที่ผู้ว่าท่านใดเนี่ย
ครับ
หมายเลขอะไรก็จึงจะนำบัตรออกมา
อืม
เพื่อจะมาดูครับว่า
หมายเลขผู้ที่ตนจะเลือกคือเบอร์อะไร
หมายเลขอะไรนั่นเองตรงนี้มีความผิดเพิ่มเติม
โอ้ผิดอีก
นะครับก็คือห้ามเขากฎหมายมาตรา 76 เนี่ยวรรค
ครับ
2บอกว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดนำบัตรเลือกตั้งออกจากที่เลือกตั้ง
อืม
มีโทษตามมาตรา 126 ตามพรบเดียวกันเนี่ย
อืม ครับ
จำคุก 1-5 ปีหรือปรับ
ค่ะ
20,000 ถึง 100,000 บาทและเพิกถอนสิทธิ์ 5 ปีเช่นเดียวกัน
โทษสูงนะอาจารย์หมายผมฟังดูแล้วเนี่ยเพราะว่าขั้นต่ำเนี่ยก็คือ1ปีแล้ว
โทษสูง ใช่
หรือโทษปรับก็20,000แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ตรงนี้ก็เป็นดุลพินิจของศาลอีกชั้นหนึ่งครับว่าจะมองถึงว่าทำโดยเจตนาหรือว่ากระทำผิดซ้ำหรือไม่เพราะส่วนใหญ่ตามที่ผมดูคำพิพากษาศาลเนี่ยตั้งแต่ที่มีเหตุครั้งที่อาจารย์พีไล่ฟังเมื่อกี้เนี่ย
ครับ ครับ อ่า
ค่ะ
ก็มีการที่ มีหลายคดีที่ศาลไม่ลงโทษ
ครับ เพราะขาดเจตนา
นะเพราะบอกว่าขาดเจตนา
ค่ะ
ครับ
นั่นเองนะครับ
ค่ะ
มีอีกรายหนึ่งครับอันนี้โดนโทษหนักเลยรายที่3ก็คือนางสาวงามเนตรแดงดีอายุ26ปีครับ
ค่ะ
ครับ
ครั้งแรกเข้าไปใช้สิทธิ์ของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่เอาไป2บัตรเอาบัตรประชาชนของอีกคนหนึ่งไปคือของคุณย่าหรือคุณย่าแท้ๆของเขานี่แหละก็คือเอาบัตรของนางจำลองแดงดีไปปรากฏว่าครั้งแรกใช้สิทธิ์ของตัวเองเสร็จเรียบร้อยครับรอบที่2ก็เลยเอาบัตรของคุณย่าเข้าไป
ค่ะ
อืม
ใช้สิทธิ์ไปกาเรียบร้อยแล้วครับพอเดินออกมากำลังจะหย่อนปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เห็นว่าอ้าวเมื่อกี้คุณมาใช้รอบมาแล้วนี่ทำไมได้อีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่าตรงนี้ก็มีความผิดเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเป็นกรณีตามกฎหมายเนี่ยบอกว่าตามมาตรา15บอกว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์ครับเพราะครั้งที่2 ตัวเองไม่มีสิทธิ์แล้วนะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่บัตรของตัวเองนะไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่มีสิทธิ์ลงคะแนนนะลงคะแนนหรือพยายามลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ยอันนี้ระวังโทษหนักเลยหนักกว่า2กรณีเมื่อกี้อีกครับก็คือ
ครับ
โดนจำคุก1-10 ปีปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทและตัดสิทธิ์ถึง10 ปี
โอ้โหโทษหนักเลย
ตัดสิทธิ์ถึง10 ปีเลย
ตัดสิทธิ์นานมากนะคะ
นานมากเลยนะครับนี่เป็นกรณีที่3มี3 คน
ครับ อาจารย์มาถึงเขาจะอ้างว่าเขามีหนังสือมอบอำนาจมาจากคุณย่าคุณยายก็ได้ไหม
ไม่ได้เลยตรงนี้เป็นสิทธิ์ส่วนตัวเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลนะตามรัฐธรรมนูญให้สิทธิ์ทางการเมืองในการที่จะไปเลือกตั้งเนี่ยเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลเลย
ครับ เพราะฉะนั้นไม่สามารถโอนได้
จะ ไม่สามารถโอนได้ไม่สามารถใช้แทนกันได้
ครับ สมมติวันนี้อาจารย์มายบอกผมติดธุระไปต่างจังหวัดอาจารย์พีทผมทำหนังสือมอบอำนาจโอนมาอาจารย์พีทไปเลือกแทนเนี่ยได้ไหม
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะครับ
อันนี้เป็นสิทธิ์ทางการเมืองเป็นสิทธิ์เลือกตั้งเป็นสิทธิ์เฉพาะตัว
อันนี้
ค่ะ
ไม่ได้เหมือนสิทธิ์ตามกฎหมาย
ห้ามเลย
ห้าม
แพ่งที่จะมอบอำนาจก็ได้นะต่างกันตรงนั้น
แต่นี้ต้องระวังเลยนะเรื่องนี้แต่จริงๆมันก็เป็นประเด็นนะอาจารย์มายผมอ่านถ้าอาจารย์มายอ่านมาเนี่ยผมว่า
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตรงที่เขา ที่จะหย่อนเนี่ยช่างสังเกตนะแต่เจ้าหน้าที่ที่กาเป็นคนกาบัตรเนี่ย
กาเขาต้องดูอายุ
ทั้ง หนึ่งก็เขาก็ได้บัตรประจำตัวประชาชนไปตรวจเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ผมว่า น่าจะ
รูปในบัตรประชาชนกับหน้าของบุคคลที่มาใช้สิทธิ์เนี่ย
ต้องมาสืบ
เชื่อไหมครับ
น่าจะแตกต่างกัน
ความจริงตามกฎหมายเนี่ยเขียนอย่างนี้ครับ
ครับ
บอกว่าเมื่อตอนที่กำลังจะฉีกบัตร
อืม
ค่ะ
ให้กับ คนเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
คนที่มีสิทธิเลือกตั้งไปเนี่ยเขาบอกตามกฎหมายบอกว่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ครับ
อ่านชื่อและที่อยู่ของผู้มีสิทธิ์ดังๆตามกฎหมายบอกอย่างนี้เลย
อืม เมื่อวานผมไปเขาไม่ได้อ่านนะอาจารย์มา
ไม่ได้อ่านเลยครับผมก็ไปไหมอ่านชื่ออ่านนะครับแต่เบาๆแต่ที่อยู่เนี่ยไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ
อ่านเลยตามกฎหมายบอกให้อ่านดังๆด้วยครับ
อืม
นะแต่ผมไม่เคยเจอตรงนี้เหมือนกันนะผมอ่านข้อกฎหมายแต่ว่า นะ
ก็ไม่ได้เคร่งครัด
ผมก็ เหมือนกับไม่ได้เคร่งครัดนะแต่ตามกฎหมายที่เขียนเลยว่าต้อง
มันไม่ได้เคร่งครัดผมว่าไม่ได้เคร่งครัด
ด
ดังๆด้วย
ังๆ
ไม่งั้นอาจจะต้องแม่อาจารย์มายคือเวลาเขาเอาเจ้าที่มาทำเนี่ยเขาต้องมีเบี้ยลงเบี้ยเลี้ยงนะ
ดังๆ ครับ
ถ้าให้เสียงดังขึ้นเนี่ยอาจจะเจ็บคอเพราะฉะนั้นเบี้ยเลี้ยงอาจจะต้องสูงขึ้นก็ได้นะอาจารย์มาย
ผมว่าถ้าเกิดว่าแบบนั้นนะซื้อยาอมให้กินดีกว่าให้อมไว้ดีกว่าแล้วถ้าเกิดแก้เจ็บคออ่ะมีอีกอันนึงครับก่อนจะ
นะฮะ <laughs> ครับ
ค่ะ
หมดเรื่องควันหลงนี้ก็คือกรณีว่า ตั้งแต่ก็คือนอกจากเรื่องการเลือกตั้งนี้แล้วก็คือก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยตั้งแต่ช่วง
ครับ
6 โมงเย็นก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยจะต้องมีกรณีที่ห้ามจำหน่าย
ค่ะ
สุรา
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 ครับ
ห้ามจำหน่ายแจกจ่ายสุรา
ค่ะ